วันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งนะคะกับ วิทยาศาสตร์ม สาม แต่เป็นม สาม เทอมสองนะคะวันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีและวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาวันนี้ก็จะมาสอนสามส่วนที่สำคัญก็คือสมการข้อความนะคะที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้สมการข้อความแบบการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมรวมถึงจะเสริมในส่วนของสมการเคมีนะคะให้กับนักเรียนเข้าไปด้วยอ่า วันนี้นะคะก็อยู่กับครูเหมือนเดิมนะคะ KruSunisa ทองจันทร์นั่นเอง ก่อนอื่นเลยนักเรียนก่อนนักเรียนจะไปเรียนเรื่องปฏิกิริยาเคมี นักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐาน คือนักเรียนจะต้องสามารถแยกอะตอมแล้วก็โมเลกุลเนี่ยออกจากกันให้ได้ก่อน อะตอมคืออะไรอย่างแรกเลย ก่อนหน้านี้ครูมีคลิปเกี่ยวกับตารางธาตุเนาะ ตารางธาตุเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมาย ซึ่งแต่ละธาตุในตารางธาตุเนี่ยคือสารบริสุทธิ์แต่เล็กลงไปกว่าตารางธาตุนะคะนักเรียนก็ยังมีสิ่งที่เราเรียกว่าอะตอม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปคิดค้นทดลองกันมาแล้วว่าอะตอมที่เล็กที่สุดที่อยู่ในตารางธาตุเนี่ยมีลักษณะเป็นทรงกลม ดังนั้นเวลาเขาเขียนแบบจำลองแทนอะตอมเขาก็เลยให้เป็นลักษณะทรงกลมแบบนี้ แล้วก็ระบุธาตุไว้ด้านในนะคะว่าเป็นอะตอมของธาตุชนิดไหน อย่างเช่นกรณีนี้ก็เป็นอะตอมของธาตุไฮโดรเจน อะตอมของธาตุคลอรีนแบบนี้เป็นต้น ทีนี้ในธรรมชาติของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ โมเลกุลของแก๊สออกซิเจน แก๊สไนโตรเจน หรือว่าโมเลกุลของน้ำ เอช ทู โอ เราจะเห็นว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นอะตอมเดี่ยวๆที่อยู่ในธรรมชาติได้นะคะ ยกเว้นธาตุหมู่ แปด เอ ตั้งแต่ฮีเลียมลงมา อันนั้นสามารถอยู่เดี่ยวๆได้ อยู่เป็นโสด อยู่คนเดียวได้ ไม่ต้องไปเข้าคู่เข้ากลุ่มกับใครก็สามารถอยู่ได้ แต่อะตอมทั้งหมดที่เหลือนะคะนี้ไม่สามารถอยู่เดี่ยวๆ เป็นอะตอมเดี่ยวๆ อะตอมเดี่ยวๆ อยู่โสดๆ แบบนี้นะคะ ไม่สามารถอยู่ได้ เขาต้องไปเข้าคู่หรือว่าเข้ากลุ่มกับเพื่อน ดังนั้นก็เลยก่อให้เกิดคำว่าโมเลกุลขึ้นมา โมเลกุลมันก็คือการที่อะตอมนะคะจะต้องไปหาคู่ หรือจะต้องไปเข้ากลุ่มเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความเสถียรสามารถดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติของเราได้นะคะ ดังนั้นก็เลยเกิดคำว่าโมเลกุลขึ้นมา โมเลกุลมีสองแบบค่ะนักเรียน คือโมเลกุลของธาตุแล้วก็โมเลกุลของสารประกอบ มาเริ่มจากโมเลกุลของธาตุก่อน โมเลกุลของธาตุมันคือการที่อะตอมเนี่ยเขามาเข้าคู่เข้ากลุ่มกัน โดยจะต้องมีอะตอมมากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ และจะต้องเป็นอะตอมชนิดเดียวกันด้วย ยกตัวอย่างเช่นโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจน เห็นไหมคะว่าจะมีอะตอมของไฮโดรเจนกับอะตอมของไฮโดรเจนมาเข้าคู่กัน ในทางเคมีนะคะ อันนี้ใช้พันธะทางเคมีในการมาเข้าคู่เข้ากลุ่มกันหนึ่งโมเลกุลของแก๊สออกซิเจน เห็นไหมคะว่ามีออกซิเจนสองอะตอมมาเกี่ยวก้อยเข้าคู่กันอยู่แบบนี้ เรียกว่าโมเลกุลของธาตุ แต่ถ้าเกิดว่า อะตอมเนี่ยเขามาเข้าคู่เข้ากลุ่มแต่ไม่ใช่มาจากธาตุชนิดเดียวกันอ่ายกตัวอย่างเช่น สารละลายกรดไฮโดรคลอริกก็จะมาจากไฮโดรเจนมาเข้าคู่กับ อะตอมของคลอรีนแบบนี้หรือโมเลกุลของน้ำ เอช ทู โอ มาจากอะตอมของออกซิเจนหนึ่งอะตอมเข้ากลุ่มกับอะตอมของไฮโดรเจนอีกสองอะตอมแบบนี้คือเข้าคู่เข้ากลุ่มโดยมาจากสารต่างชนิดกันมาจากอะตอมของธาตุต่างชนิดกันแบบนี้เราเรียกว่าโมเลกุลของสารประกอบซึ่งมันมีความสำคัญนะคะกับการเขียนสมการข้อความโดยเฉพาะสมการเคมีมากๆเลยนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะการเกิดปฏิกิริยาเคมีมีลักษณะใดบ้างนะคะที่จะบ่งบอกเราเลยให้เราเนี่ยสามารถตั้งสมมติฐานได้เลยว่าเอ๊ะอันเนี้ยน่าจะเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นแล้วนะคะลองมาดูกัน ลักษณะนะคะที่แสดงให้เห็นว่าจะเกิดปฏิกิริยาเคมี อย่างแรกเลยก็คือการเปลี่ยนสีของสารนะเขามีน้ำแป้งอยู่เขาหยดสารละลายไอโอดีนลงไปค่ะนักเรียนซึ่งมีสีน้ำตาลนั่นเอง ปรากฏว่านะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนสีของสารเกิดขึ้นอ่านี้สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างที่สองสารละลายเลดทูไนเตรตสีใสกับสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ ผสมกันค่ะนักเรียนจะเกิดนะเหลืองๆนี้นะคะมันก็คือตะกอนนั่นเองมันก็เป็นอย่างที่สองอย่างที่สามค่ะมีสารละลายกรดไฮโดรคลอริกใส่หินปูนที่เรารู้จักลงไปเนาะ อ่าก็จะเกิดฟองแก๊สฟองแก๊สฟองอากาศแบบนี้ขึ้นอันนี้ก็เป็นสมมติฐานเบื้องต้นนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลิ่นที่เปลี่ยนไปหรือว่าจะมีเขม่าวควันนะคะหรือว่าความเป็นกรดความเป็นเบสที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือในบางกรณีนะคะย้ำว่าเป็นบางกรณีอุณหภูมิของสารก็จะเปลี่ยนอาจจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นบางกรณีนะคะเราก็สามารถสมมติฐานได้เบื้องต้นว่าโอเคอันเนี้ยน่าจะเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นแล้วนะคะทีนี้การเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะที่เกิดขึ้นกับสารแน่นอนว่ามันต้องเกิดขึ้นกับสารแล้วทำให้เราเนี่ยได้สารใหม่ แล้วสารใหม่ที่ได้เนี่ยนะคะนักเรียนย้ำเลยสำคัญเลยคือต้องมีสมบัติที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยแล้วสังเกตจากอะไรก็สังเกตจากนะคะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นมีตะกอนเกิดขึ้นสีของสารมันเปลี่ยนไปหรือว่ากลิ่นของสารเปลี่ยนไปอันนี้ตั้งสมมุติฐานเบื้องต้นได้เลยว่ามันเกิดการ มีมันมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นแล้วนะคะทีนี้สถานการณ์ในชีวิตประจำวันอย่างม สาม เราต้องเรียนจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวันให้สถานการณ์ของน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะครูเนี่ยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำกับพื้นกระเบื้องในห้องน้ำของครูปรากฏว่าใช้ไปนานๆมันเกิดการกัดกร่อนปูนยาแนวของครูเนี่ยจนหมดเลยจนครูต้องมาใช้ปูนยาแนวยาแนวกระเบื้องใหม่อันนี้เกิดจากปฏิกิริยาเคมีเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าใน น้ำยาล้างห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีส่วนประกอบเป็นสารละลายกรดนะคะ เป็นสารละลายประเภทกรดไฮโดรคลอริก ส่วนปูนยาแนวก็มีส่วนประกอบก็คือแคลเซียมคาร์บอเนต เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาอธิบายดูนะคะ อธิบายผลของการที่สารละลายกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งมีอยู่ในอยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย เราเอาไปใช้กับพื้นปูนที่เป็นพื้นปูนในห้องน้ำของเรา ซึ่งมียาแนวอยู่นะคะ สิ่งแรกที่เราเกิดเลยที่เห็นเลยชัดเจนคือมันจะมีฟองอากาศเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าเราตั้งสมมติฐานได้เบื้องต้นแล้วใช่ไหมคะว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนลองไปหาการทดลองดูนะคะ จากการทดลองเนี่ยแคลเซียมคาร์บอเนตตัวนี้เนาะก็จะเป็นของแข็งเป็นผงหรือว่าเป็นเม็ดสีขาว หรือว่าปูนยาแนวของเรานั่นเอง จะเป็นลักษณะของแข็งเนาะเป็นสีขาว ส่วนสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสี เมื่อเราจับสองสารนี้มาผสมกันนะคะ ก็ปรากฏว่าแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยก็จะมีขนาดหรือปริมาณที่มันลดลงเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเราเทสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงมานะคะ นอกจากขนาดของเจ้าแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆแล้ว ที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือจะมีฟองอากาศเกิดขึ้น ซึ่งเจ้าฟองอากาศตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็บ่งบอกให้เราทราบว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นแล้วนั่นเอง ซึ่งมันก็คือฟองอากาศที่เกิดจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง ซึ่งจากการทดลองนี้นะคะ สามารถสรุปได้ว่าเมื่อผสมแคลเซียมคาร์บอเนตกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้สารใหม่ สารใหม่นั่นก็คือแคลเซียมคลอไรด์น้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดฟองนั่นเอง เป็นการเปลี่ยนแปลงทางปฏิกิริยาเคมี ทีนี้จะอธิบายแบบนี้นักเรียน มันยาวเกินไปแล้วเราก็อาจจะสับสนใช่ไหมคะ บางคนอาจจะสับสนเอาชื่อของสารผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปเป็นสารตั้งต้นที่เอามาผสมกันแล้วเกิดสารใหม่ แบบนี้เป็นต้น นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยแก้ไขปัญหาตรงนี้เนี่ยโดยการสร้างสมการข้อความขึ้นมา สมการข้อความหลักการง่ายมากค่ะนักเรียนก็คือนักเรียนเอาสารตั้งต้นหรือสารที่เราใช้ในการทดลองเอามาทำปฏิกิริยากันเนี่ยไว้ทางด้านซ้ายมือเนาะ แล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็ให้ลูกศรเนี่ยอยู่ขั้นกลางระหว่างตรงกลาง โดยหัวของลูกศรก็จะชี้ไปหาสารผลิตภัณฑ์หรือว่าสารใหม่ที่เราได้ซึ่งอยู่ขวามืออ่ะดังนั้นจากบทความเมื่อกี้จากข้อความจากการทดลองเราเมื่อกี้เนาะเมื่อผสมแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตเจอกับใส่เครื่องหมายบวกสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนี่คือสารตั้งต้นของเรานะคะ เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดสารใหม่คือแคลเซียมคลอไรด์น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่คือสารผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราจะลองแปลงนะคะให้กลายมาเป็นสมการข้อความอย่างแรกเลยซ้ายมือจะต้องเป็นสารตั้งต้นคือแคลเซียมคาร์บอเนตตัวเดียวไหมคะนักเรียนไม่ใช่ไม่ได้ตัวเดียวเนาะแคลเซียมคาร์บอเนตผสมแคลเซียมคาร์บอเนตกับเจอกับใส่เครื่องหมายบวกสารละลายกรดไฮโดรคลอริก นี่คือสารตั้งต้นนะคะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริก แล้วเขาบอกอีกด้วยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดสารใหม่ เกิดสารใหม่หรือเกิดผลิตภัณฑ์ใส่ ลูกศรเข้าไป อ่า แล้วหัวลูกศรชี้ไปหาผลิตภัณฑ์เสมอนะคะ ย้ำ สารใหม่ที่เกิดมีแคลเซียมคลอไรด์ อ่า มีน้ำนะคะ เอช ทู โอ น้ำของเรานั่นเอง และสุดท้ายคือมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อ่า นี่คือการเขียนสมการข้อความนะคะ เพื่อใช้อธิบายปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้น ไม่ว่าใครก็ตามที่มามองสมการข้อความนี้ก็จะสามารถทราบได้ทันทีเลยว่าครูเนี่ยใช้แคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็กรดไฮโดรคลอริกเป็นสารตั้งต้นมาผสมกัน นี่คือสารตั้งต้นของครูทราบได้ทันทีจากข้อความนี้เนาะ แล้วครูก็ได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามตัวนะคะ ก็คือแคลเซียมคลอไรด์น้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหมคะ ก็จะทำให้ไม่ว่าใครก็ตามที่มามองก็จะเข้าใจตรงกันนะคะ ว่าเราใช้อะไรเป็นสารตั้งต้นแล้วอะไรคือสารผลิตภัณฑ์ที่ได้ อ่ะถัดมาอีกสักหนึ่งตัวอย่างปฏิกิริยาการเผาไหม้ถ่านเป็นปฏิกิริยาระหว่างคาร์บอน เจอกับหรือว่าและใส่เครื่องหมายบวกแก๊สออกซิเจนได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เขียนเป็นสมการค่ะนักเรียนก็เอาคาร์บอนมาไว้ด้านซ้ายมือเนาะและก็หรือว่ากับใส่เครื่องหมายบวกแก๊สออกซิเจน ได้เป็นสารผลิตภัณฑ์ของเราก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นี่คือการใช้สมการข้อความนะคะในการอธิบาย ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันว่าอะไรคือสารตั้งต้นและอะไรคือสารผลิตภัณฑ์ ถัดมาอันนี้สมการข้อความต่อไปนี้มีสารใดบ้างเป็นสารตั้งต้นสารใดบ้างเป็นผลิตภัณฑ์แน่นอนตัดปุ๊บเลยด้านหน้าคือสารตั้งต้น ส่วนด้านหลังก็คือสารผลิตภัณฑ์นั่นเองเนาะถัดมาการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตกับเจอกับใส่เครื่องหมายบวก กรดไฮโดรคลอริกได้ผลิตภัณฑ์ค่ะนักเรียนใส่เครื่องหมายลูกศรเลยหัวลูกศรชี้ไปหาผลิตภัณฑ์ โซเดียมคลอไรด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำอ่าเขียนแทนด้วยสมการข้อความได้ดังนี้นั่นเองอ่าจะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะไม่เกินความสามารถของพวกเราเนาะหลักการง่ายๆแค่สารตั้งต้นไว้ซ้ายมือใส่ลูกศรไว้ตรงกลางหัวลูกศรชี้ไปหาผลิตภัณฑ์แล้วก็อย่าลืมว่าต้องอ่านโจทย์ให้ดีจากกาจะคลิกเลือกแล้วนักเรียนลองมองโจทย์ไปทีนึงว่าอะไรคือตั้งต้นอะไรคือสารผลิตภัณฑ์เนาะเพื่อเช็คความมั่นใจ ทีนี้นอกจากสมการข้อความยังมีการจัดเรียงตัวของอะตอมอ่านี้จะให้นักเรียนมองลึกลงไปถึงขั้นระดับอะตอมเลยนักเรียนเป็นแบบจำลองแสดงการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมของสารเมื่อเกิดปฏิกิริยาแน่นอนซ้ายมือคือสารตั้งต้นยังคงเหมือนกับสมการข้อความเนาะขวามือก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้เราลองดูนะคะว่าการจัดเรียงตัวของอะตอมเมื่อเกิดปฏิกิริยาเป็นอย่างไรเมื่อเป็นสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์แตกต่างกันหรือไม่ อ่าครูให้อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะว่าหน้าตาของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะแตกต่างกัน ทีนี้ครูจะลองชวนพวกเรานับจำนวนของอะตอมของธาตุแต่ละชนิด อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเป็นอะตอมก็คือต้องเป็นทรงกลมและมีชื่อของธาตุอยู่ด้านในแบบนี้คืออะตอม แต่ถ้าครูกล่าวถึงโมเลกุลนั่นหมายความว่าอะตอมต้องไปเข้าคู่เข้ากลุ่มอันนี้คือโมเลกุลเนาะแต่ทีนี้ครูชวนเรานับจำนวนอะตอมเริ่มจากไฮโดรเจนก่อนก็หนึ่ง สองอะตอมนะคะ จำนวนของคลอรีนก็หนึ่ง สองอะตอมเช่นเดียวกัน จำนวนของแคลเซียมก็มีแค่หนึ่งอะตอม จำนวนของคาร์บอนนะคะก็มีหนึ่งอะตอม และสุดท้ายจำนวนของออกซิเจนหนึ่ง สอง สามอะตอม นี่คือจำนวนอะตอมของธาตุนะคะในสารตั้งต้นลองมานับของสารผลิตภัณฑ์บ้างนักเรียน ของไฮโดรเจนค่ะมีเท่าไหร่หนึ่ง สองอ่ะสองอะตอมของคลอรีนหนึ่ง สอง สองอะตอมของแคลเซียมก็หนึ่งอะตอมนะคะคาร์บอนหนึ่งอะตอมค่ะออกซิเจนก็หนึ่ง สอง สามอะตอมทีนี้นักเรียนลองสังเกตจำนวนอะตอมของสารตั้งต้นไฮโดรเจนสองอะตอมกับสารผลิตภัณฑ์เท่ากันเลยนักเรียนคลอรีนก็เท่ากันแคลเซียมก็เท่ากันคาร์บอนก็เท่ากันออกซิเจนก็เท่ากันดังนั้นเราจึงนะคะสามารถสรุปได้เลยว่าจำนวนอะตอมของสารตั้งต้นจะต้องมีจำนวนเท่ากับจำนวนอะตอมของสารผลิตภัณฑ์อะตอมของธาตุแต่ละชนิดนะคะจะต้องมีจำนวนเท่ากันทั้งสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์อ่ะลองมาเช็คดูอีกทีเพื่อความมั่นใจอันนี้เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้ของถ่านนะคะระหว่างคาร์บอนหนึ่งอะตอม กับออกซิเจนสองอะตอมหรือว่าหนึ่งโมเลกุลเนาะ ได้สารผลิตภัณฑ์มาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก็ยังมีคาร์บอนหนึ่งอะตอมเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีจำนวนอะตอมของออกซิเจนเป็นสองอะตอมเหมือนเดิม ดังนั้นครูสรุปได้เลยค่ะนักเรียนว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยอะตอมแต่ละชนิดนะคะก่อนและหลังเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีจำนวนเท่ากันเสมอโดยอะตอมจะไม่สูญหายหรือเกิดใหม่แต่จะมีการจัดเรียงตัว จะมีการจัดเรียงตัวของอะตอมใหม่นั่นเอง ทีนี้นะคะก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่มันเกินกว่าตัวชี้วัดของม สาม เราแต่ว่าถ้าเราทราบไปก็จะดีมากนั่นก็คือการเขียนสมการเคมีนะคะ เมื่อกี้เราได้ตรงนี้มานะคะแบบจัดเรียงอะตอมของธาตุ ก่อนแล้วก็หลังการเกิดปฏิกิริยาเคมีทีนี้ครูให้ชื่อ สูตรเคมีของธาตุของสารแต่ละชนิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะตัวที่หนึ่งสารละลายกรดไฮโดรคลอริกอ่าก็คือไฮโดรเจนเข้าคู่กับคลอรีนตัวที่สองแคลเซียมคาร์บอเนตอันนี้คือสูตรสมการของเขานะคะตัวที่สามแคลเซียมคลอไรด์ตัวที่สี่คือน้ำตัวที่ห้าคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าสมการเคมีเนี่ยจะเป็นการเขียนการเกิดปฏิกิริยาเคมีโดยใช้ประโยคสัญลักษณ์ที่เรียกว่าสมการเคมี หลักการเขียนนะคะก็คือจะเขียนให้สารสารตั้งต้นอยู่ซ้ายมือเหมือนกันเลยกับอีกสองกรณีก่อนหน้านี้ให้ลูกศรอยู่ระหว่างกลางหัวลูกศรชี้ไปหาสารที่เป็นผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งอยู่ด้านขวามือเสร็จแล้วจะพิเศษหน่อยก็คือเขาเนี่ยจะเขียน ลักษณะของสารนะคะแต่ละตัวโดยจะใช้อักษรย่อถ้าสารที่เป็นของแข็งภาษาอังกฤษก็คือ solid จะย่อด้วยตัว S อ่าอย่างเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นผงสีขาวเมื่อกี้ก็จะย่อด้วยตัว S แบบนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นของแข็งสารที่อยู่ในสถานะของเหลวหรือว่า liquid ย่อด้วยตัว L เล็กแบบนี้สารที่อยู่ในสถานะแก๊สนะย่อด้วยตัว G เล็กสารที่อยู่ในสถานะสารละลายสารละลายนั่นหมายความว่าจะต้องมีตัวละลายแล้วก็ตัวถูกละลายนะคะเราก็จะย่อเป็นตัว เอ คิว แบบนี้มาจาก aqueous นั่นเองเนาะทีนี้นะคะดังนั้นนอกจากนี้เลยเขาบอกว่าสมการเคมีนอกจากได้สูตรเคมีมาใส่แล้วเนาะ ก็จะต้อง ใส่สูตรเคมีเสร็จถัดมาก็ใส่สถานะของสารแต่ละชนิด ใส่สูตรเคมีแล้วก็ใส่สถานะสารแต่ละชนิดนะคะว่าเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าเป็นแก๊ส และสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญมากๆแล้วก็ยากในระดับหนึ่งสำหรับม.ต้นแต่เดี๋ยวม.ปลายเราก็ต้องไปเจอนั่นก็คือนักเรียนจะต้องดุลจำนวนอะตอมของธาตุในแต่ละฝั่งให้มันมีจำนวนอะตอมเท่ากัน ทีนี้นักเรียนจะเห็นเลขอยู่สองแบบอ่าสอง ไฮโดรคลอริกแบบนี้กับ แคลเซียม ซี โอ สาม นักเรียนจะเห็นเลขอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งคือเลขที่ถูกวางไว้หน้าสูตรของเคมีกับแบบที่สองคือเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างของสูตรเคมี ถ้าเป็นเลขที่ห้อยก่อนอ่ะครูขอเป็นเลขที่ห้อยตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ในสูตรเคมีนั้นเนี่ย อย่างเช่นของแคลเซียมคาร์บอเนตมันมีจำนวนอะตอมของธาตุชนิดใดชนิดหนึ่งมากกว่าหนึ่งอะตอม เขาจะใช้การห้อยเลขแบบนี้เพื่อบอกจำนวนอะตอม อย่างเช่นกรณีแคลเซียมคาร์บอเนตเราจะเห็นว่ามีออกซิเจนอยู่สามอะตอม เขาก็เลยห้อยด้วยเลขสามแบบนี้ค่ะนักเรียน แคลเซียมคลอไรด์มันก็จะมี ซี แอล อยู่สองอะตอม เขาก็จะห้อยด้วยเลขสองแบบนี้ เอช ทู โอ หรือว่าน้ำของเรามีอะตอมของไฮโดรเจนอยู่สองอะตอม ก็จะห้อยด้วยเลขสองที่ตัว H แบบนี้ คาร์บอนไดออกไซด์มีออกซิเจนอยู่สองอะตอม ก็ห้อยด้วยเลขสองแบบนี้ อันนี้คือเลขแบบที่หนึ่ง คือเลขที่ห้อยหลัง หลังอะตอมของธาตุแต่ละชนิด อันนี้คือบอกจำนวนของอะตอมในสูตรสูตรเคมีนั้นๆนะคะ ทีนี้เลขที่สองค่ะนักเรียนเนื่องจากว่าเราเรียนกันไปแล้วว่าจำนวนอะตอมของสารตั้งต้นแล้วก็สารผลิตภัณฑ์หรือว่าก่อนและหลังเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องเท่ากัน ทีนี้เลขจุดนี้เนี่ยจะเป็นเลขที่บอกจำนวนโมลของสารแต่ละชนิด เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเป็นกลมๆเดี่ยวๆแบบนี้เราเรียกอะตอมนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไปเข้าคู่เข้ากลุ่ม แบบนี้เขาเรียกมันว่าโมเลกุล ดังนั้นอันนี้คือหนึ่งโมเลกุล อันนี้คือสองโมเลกุล เขาก็เลยต้องเอาเลขสองนะคะมาห้อยไว้หน้าสารละลายกรดไฮโดรคลอริก เพื่อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารละลายตั้งสารตั้งต้นตัวนี้เนี่ยต้องใช้สองโมลด้วยกัน สองโมเลกุลด้วยกัน เพื่อให้มันเนี่ยมีจำนวนอะตอมของสารก่อนและหลังเกิดปฏิกิริยาเคมีที่เท่ากัน แคลเซียมคลอไรด์มีอยู่แค่หนึ่งโมเลกุล ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มีอยู่แค่หนึ่งโมเลกุลเขาจะไม่นิยมเขียนนะคะนักเรียนไม่นิยมเขียนเลขหนึ่งแต่เข้าใจตรงกันว่าโอเคมันมีอยู่หนึ่งโมเลกุล แคลเซียมคลอไรด์มีอยู่หนึ่งโมเลกุลเช่นเดียวกันก็ไม่ได้นิยมเขียนเลขหนึ่งแบบนี้เขาก็เลยไม่เขียนนะคะน้ำก็มีอยู่หนึ่งโมเลกุลเนาะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็มีอยู่หนึ่งโมเลกุลเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะมีเลขอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือเลขที่ห้อยแบบนี้ อันนี้บอกจำนวนของอะตอม ในสูตรเคมีนั้นๆ ในสารเคมีนั้นๆนะคะ ส่วนเลขที่อยู่ด้านหน้า แบบนี้ มันคือเลขที่บ่งบอกถึงจำนวนของโมเลกุลต่างกันนะ ถ้าเป็นเลขที่อยู่ด้านหน้าของสูตรเคมีต่างๆ ก็จะบอกถึงจำนวนโมเลกุลว่ามันมีหนึ่ง สองโมเลกุล แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีแค่หนึ่งโมเลกุล อันนี้ไม่ต้องบอกเข้าใจตรงกันว่าโอเคมันมีอยู่แค่หนึ่งโมเลกุล เข้าใจตรงกันได้ ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องระบุเลข ส่วนเลขที่ห้อยอยู่แบบนี้ อ่ะนักเรียนก็สังเกตว่าเลขที่ห้อยเนี่ยบอกจำนวนอะตอมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอะตอมนั้นมีอยู่แค่หนึ่งอะตอมก็ไม่นิยมบอกเช่นเดียวกัน จะต้องมีมากกว่าหนึ่งอะตอมเราถึงจะบอกนะคะ อย่างเช่นคลอรีนเนาะ คลอรีนมีสองอะตอมก็ใส่บอกว่ามีคลอรีนอยู่สองอะตอมใน ในสารประกอบนี้ น้ำมีไฮโดรเจนอยู่สองอะตอมนะคะ ก็ห้อยเลขสองที่ไฮโดรเจนเข้าไป เพื่อเขาจะได้เข้าใจตรงกันว่าโมเลกุลของน้ำเนี่ยมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบอยู่สองอะตอมด้วยกันนะดังนั้นเราก็เลยจะสามารถนะคะเขียนสมการเคมีนะคะของ สารละลายกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งอยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำกับแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งอยู่ในปูนยาแนวได้แบบนี้เลย ก็คือ ไฮโดรคลอริกสองโมเลกุลทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตหนึ่งโมเลกุล ได้มาเป็นแคลเซียมคลอไรด์หนึ่งโมเลกุล น้ำหนึ่งโมเลกุล แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมเลกุลแบบนี้นะคะ นี่คือการใช้ประโยชน์จากสมการข้อความ ถัดมาค่ะ ภารกิจท้ายคิดทีนี้ แก๊สคลอรีนทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจนที่แยกตัวออกมาจากน้ำกลายเป็นกรดไฮโดรคลอริกบริสุทธิ์ จากข้อความนี้สารตั้งต้นคือแก๊สคลอรีนทำปฏิกิริยากับเจอกับใส่เครื่องหมายบวก แก๊สไฮโดรเจนที่แยกตัวออกจากน้ำ อันนี้ขออธิบายนิดหนึ่งอ่ะมีน้ำอยู่หนึ่งแก้ว น้ำสูตรโมเลกุลก็คือ เอช ทู โอ เขาบอกแก๊สคลอรีน ถ้าเป็นแก๊สคลอรีนต้องมีสองตัวนะคะ เป็นโมเลกุลของแก๊สคลอรีนอ่ะมีสองตัวทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจน เป็นแก๊สไฮโดรเจนต้องมีสองตัว เป็นโมเลกุลเช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าแก๊สไฮโดรเจนเนี้ยค่ะนักเรียน มันแยกออกมาจากน้ำ แต่น้ำไม่ได้ไปทำปฏิกิริยากับแก๊สคลอรีน ดังนั้นสารตั้งต้นเราก็จะมีแค่คลอรีนแล้วก็ไฮโดรเจนนะคะ ดังนั้นถ้าโจทย์บอกว่าแยกตัวมาจากน้ำหรืออยู่ในน้ำ นั่นหมายความว่าน้ำไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำปฏิกิริยาเคมีของเราแต่อย่างไร เป็นตัวประกอบที่ทำให้มีแก๊สไฮโดรเจนตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานั่นเองเนาะ ดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนั่นเองค่ะนักเรียน ถัดมานะคะ สับไปที่ข้อสามเลย ข้อใดแสดงการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจน และแก๊สออกซิเจนได้ถูกต้อง อ่ะ สับครึ่งแบบนี้เลยนักเรียน มีทริคสำคัญอย่างเดียวเลยก็คือจำนวนอะตอมของ จำนวนอะตอมของธาตุแต่ละชนิดก่อนการเกิดปฏิกิริยาและหลังเกิดปฏิกิริยาหรือว่าสารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์จะต้องมีจำนวนอะตอมที่เท่ากัน ห้ามมีจำนวนอะตอมของใครที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ดังนั้นมาดูข้อหนึ่ง อะตอมของไฮโดรเจนจากก่อนมีอยู่สองอะตอมเห็นไหมคะ ตอนนี้เหลือแค่อะตอมเดียว ดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิดไป ข้อสอง อะตอมของไฮโดรเจนมีอยู่สองลดเหลือหนึ่ง แล้วออกซิเจนมีอยู่หนึ่งเพิ่มเป็นสองแบบนี้ก็ผิดเช่นเดียวกัน ข้อสี่ อะตอมของไฮโดรเจนมีอยู่สามอะตอม แต่พอไปเป็นผลิตภัณฑ์มีอยู่แค่สองอะตอมเฉยแบบนี้ก็ผิด ดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อสาม อะตอมไฮโดรเจนมีอยู่สี่ในสารตั้งต้น เป็นผลิตภัณฑ์ก็มีอยู่สี่ ออกซิเจนสารตั้งต้นมีอยู่สอง เป็นผลิตภัณฑ์ก็มีอยู่สอง จำนวนอะตอมเท่ากัน แค่มีการจัดเรียงตัวของ